สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวมือถือเนาะ Samsung Galaxy S ครับ Samsung Galaxy S เป็นมือถือที่ เขาบอกว่าเป็นมือถือที่ อยู่ในระดับเดียวกับ ยังไงเดีย iPhone อะ ซึ่งก็ดูจากรูปร่างมันก็โอเคนะฮะ ใช้ได้เลยทีเดียว แต่ว่าถามว่ามันได้ระดับ iPhone จริงไหมผม จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่ามันได้ในระดับ iPhone 4อะเพราะว่า ดูจากแอปพลิเคชันบางอย่างเนาะมันก็ยังเป็นอะไรที่ ถ้าเปรียบเทียบกับ iPhone 4 แล้วผมว่ายังไม่ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ เปรียบเทียบกับ 3GS พอไหวไหม อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะพอสู้ได้ครับ 3GS เนี่ยได้แน่นอนละ ได้นะวันนี้เราจะมาดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ Samsung เนี่ยครับเป็น ถ้าถามว่าคนที่เคยเล่นสมาร์ทโฟนมาก่อนยังไม่เคยจับ iPhone แล้วก็คือมาเล่นเนี่ยผมว่าต้องชอบแน่ๆเลยเพราะว่ามันดูจะฉลาดไปทั้งหมดอะจริงๆนะ ฉลาดมากครับฉลาดไปทั้งหมดเลยแล้วก็ ลูกเล่นก็เยอะครับ อ่ะลองดู หน้าจอ ชัดเจนมาก หน้าจอชัดเจนมาก อันนี้คือเพจ home ครับที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็เราสามารถตั้งไว้กี่เพจก็ได้อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เราตามหลักตามหน้าจอ Android มันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราเข้าไปดูแอปพลิเคชันกันเนาะ แอปพลิเคชันของ Samsung ก็ตามนั้นนะครับมันเป็น Android ไง ด้วยความที่มันเป็น Android จะมีแอปพลิเคชันให้เลือกใช้เยอะเยอะ แต่ไม่มีตัวไหนเด่นเลยอะ ไม่มีตัวไหนแบบว่าใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเหนือกับเงินราคา 20,000 อะ หรือว่า เหนือกับมือถือกูที่ซื้อมาในราคา 15,000 16,000 เนี่ย คือ ถ้าเราอยากเล่น iPhone เนี่ยมันก็เป็นมือถือที่เข้าใจว่า iTunes มันลำบากไง เวลาจะทำอะไรทีทำเพลงจะเอาเพลงลงเอาหนังลงทีก็ต้องผ่าน iTunes ต้องมี Account ต้องกว่าจะโหลดของฟรีก็ต้องมี Account สารพัดเลยมันลำบาก Android ไม่เป็นอะไรที่ง่ายโคตรอะเข้าไปปั๊บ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 เข้าไปอย่างเงี้ยครับ Market คุณจะเห็น Market เนาะเดี๋ยวMarket Android มันจะมี Market ให้เราเข้าอยู่ครับแล้วก็ เมื่อเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกโหลดอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับ ไอตัวเนี่ย Market เนี่ยครับ เข้าไปสังเกตว่าเน็ตบ้านผมแรงนะครับ เพราะว่าผมใช้ Wi-Fi เนาะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ มันมี Wi-Fi อยู่ ซึ่งจริงๆ เครื่องนี้ครับใช้ 3G ครับ มี 3G ด้วย แล้วก็ 3G ก็เป็นอะไรที่ เร็วเร็วมาก ผมอยู่เชียงใหม่เนาะแล้วหลายคนยังไม่รู้ว่าเชียงใหม่มันมี 3G แล้วซึ่งจริงๆมันมีแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้รายละเอียดก็ถามผมแล้วกันว่า อะไรมันเป็นยังไง นะ แต่ว่า 3G ก็เร็วใกล้ๆกับ Wi-Fi บ้านผมเลยครับ ถ้าคนเคยมาบ้านผมเล่น Wi-Fi จะรู้ว่าเร็วแค่ไหนก็ 3G ก็ใกล้ๆกันนะไม่อันนั้นมาก แล้วก็สำคัญคือไม่ค่อยแพงด้วยครับ อ่ะ กลับมาที่ Android กันต่อ Android Market เนี่ยเราสามารถที่จะ search หา ทุกอย่าง ในเนี้ยได้อะอยากจะหาเรื่องอะไรก็กด search ไป กด search ไปก็ มันก็จะขึ้นมาให้เรา search ครับ นี่นะ เห็นไหมปุ่มมันจะไม่ค่อย work เท่า iPhone อ่ะ มันต้องนิดนึงอ่ะอย่างสมมติว่าผมอยากได้แอปเกี่ยวกับLive Wallpaper เกี่ยวกับ wallpaper อย่างเงี้ย มันก็จะเนี่ยมาโหลดขึ้นมาให้เราเห็นจะเห็นว่ามันจะมีฟรีเห็นไหมครับ มีใช่ไหมถ้าเกิดคุณเปิงใจตัวไหนใช่ไหมคุณเปิงใจตัวไหนคุณก็เข้าไปเลยไง อย่างสมมติว่าผมคุณต้องการเป็น wallpaper bubble live wallpaper คุณก็เข้าไป เห็นไหมคุณก็กดฟรี มันก็ install เข้าเครื่องก็จบ ก็แค่นั้นนะครับ ไม่ยากอะไรมากมาย แล้วปุ่ม back เนี่ยมันก็อยู่ตรงเนี้ยล่างเนี่ยคุณจะเห็นลูกศร นะครับ ปุ่ม back เห็นไหมครับ ขึ้นมา คุณก็ back ออกมา back ออกมาได้ อันนี้ก็คือตัวอย่างแอปพลิเคชันนะ ถามว่าหน้าจอสีชัดไหมชัดชัด ชัดจริงๆอ่ะ ชัดอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบในระดับสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่น แล้วก็ ในราคาที่ใกล้เคียงกันนะ Galaxy นี้สุดแจ่มเลยอ่ะ ชัดมากเลยครับ มันจะเคลียร์มากเลยคุณเห็นไหม เราก็สามารถเปลี่ยนได้ครับว่าจะเลือกดูหน้าไหน คลิกขึ้นมา เนาะ แล้วก็ มันก็จะมีแอป ให้เลือกเยอะครับ อย่าง WhatsApp ตัวเนี้ย มันก็ เราเอาไว้คุยกับชาวบ้านชาวช่องเขาได้ครับ แล้วก็ รายชื่อตัวนี้ เห็นไหม ก็จะมีรายชื่อที่ ให้เรา ดูอยู่อย่างเงี้ยครับ ขอเรียกขึ้นมาสักหนึ่งรายชื่อแล้วกันเนาะ เห็นไหมผมก็จะสมมติว่าเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย ผมก็จะตั้งเป็น หน้าไว้อย่างเงี้ยครับ ก็ add favorite ไว้ Add favorite ไว้แล้วก็ จะค่อนข้างชัดเจนเป็นอะไรที่ดูง่ายอ่ะ ดูง่ายมากเลยครับ เนี่ยผมขอเรียกมาสักคนแล้วกันนะครับ อย่างไอเนี้ย เรียกขึ้นมาแล้วมันก็จะมีรูปโชว์ขึ้นมาให้ว่าไอ้บักห้านี่เป็นใครอย่างเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมแอดดาวไว้ก็คือ เบอร์ที่โทรบ่อย อ่ะประมาณนั้นแล้วก็เรามาดูเรื่องอะไรเดียกล้องนะกล้อง เป็นอะไรที่สำคัญสำคัญ บางคนซื้อโทรศัพท์เหมือนอยากได้กล้องมาด้วยกล้องเนี่ย5ล้านพิกเซล5ล้านพิกเซลครับ ความชัดของกล้องนี้อยู่ในระดับ ชัดโคตร ก็สามารถ เล็งไปว่าเราอยากจะโฟกัสอะไรยังไงตรงไหนได้ นะครับที่สำคัญครับ Samsung Galaxy S ตัวเนี้ย มี กล้องหน้าด้วย ซึ่งมัน work มาก อยากถามว่ากล้องหน้ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะเปิดกล้องหน้าให้ดูนะครับ กล้องหน้ามันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยผมกดเป็นปุ่มกล้องหน้าไปแล้วคุณจะเห็นผม อาลาล่าถือกล้องอยู่นะครับ เห็นหน้าไม่ได้ครับหน้าตาดีมาก ก็ เนี่ยนะครับถือกล้องอยู่ มันมีกล้องหน้าครับไว้เล่นวิดีโอคอลแต่สำคัญคุณก็ต้องมี 3G อะนะซึ่ง 3G ก็ หาเล่นไม่ยากเท่าไหร่ละ ถึงมันจะยากกว่าที่อื่นในโลกก็ตาม แต่ว่าก็ไม่ยากมากครับถ้าเกิดเรามีความพยายาม อ่ะ อันนี้คือแอปพลิเคชันครับแล้วมาดูเรื่องเกมบางคนชอบเล่นเกมซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมครับเกมก็โอเคนะ เดี๋ยวผมหาเกมก่อนเกมอยู่ไหนเนาะพี่น้องครับ อย่างเกมนี้ ถามว่ามันเป็นเกมไฮโซเหมือนไอโฟนไหม บอกตรงๆว่ามัน <coughs> ไม่ได้อย่างนั้นหรอกคุณจะแบบว่า จะเล่นถึงระดับDead Space อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะคือตอนนี้ iPhone ไม่ได้อยู่ที่ผมเนาะ เนี่ยครับ มันก็แบบพอเล่นได้เนาะ เล่นได้ครับดูหน้าจอชัดเจน แทบจะไม่มีการช้าเกิดขึ้นเลย มันก็เร็วนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันจะหน่วงมากอ่ะ มันข้อเสียของ Galaxy S คือมันหน่วง หน่วงทำไมก็ไม่รู้ทั้งที่แรมก็เยอะ CPU ประมวลผลก็เยอะ แต่ก็ยังหน่วงอยู่ครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ stable ไงมันไม่ค่อยเสถียรนะครับไม่ค่อย steady เท่าไหร่ ก็จะมีอะไรอีกอะที่เราจะต้องการที่จะรู้ กล้องก็ไปแล้วเกมก็ไปแล้ว ส่วนแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยอย่างสมมติ Social Network เนี่ยครับ ก็เร็วครับ อย่าง Facebook เงี้ยเนาะผมก็ขี้เกียจล็อกอินให้ดูอะเอาเป็นว่า มันก็เร็วอะครับ แล้วก็ สำหรับ Samsung Galaxy S เนี่ยมันก็เป็น โทรศัพท์ สายพันธุ์ใหม่อะที่ตอบรับทุกอารมณ์ความรู้สึกจริงๆอะ แล้วก็มี interface ที่ใช้ง่ายมากครับนี่ครับ จะปิด Wi-Fi อย่างนี้ ทำ GPS ไม่ให้มันหมุนหน้าจอก็ทำได้ครับ แต่ที่สำคัญคือ คุณต้องมีแอนตี้ไวรัสเหมือนผม แอนตี้ไวรัสเนี่ยช่วยได้ช่วยไม่ได้ไม่รู้ละแต่ว่าคุณต้องมีไว้อะ คือเราไม่รู้ไงเราไม่ใช่ iPhone นะครับอันนี้ก็คือหน้าตาของแอนตี้ไวรัสครับ คือ iPhone ไม่มีไวรัสใช่ไหมอันนี้ก็คือเราต้องใส่ไว้นิดหนึ่งครับ แล้วก็ ผมก็ยังไม่ได้ใส่อะไรลงไปมาก ก็เล่นมาได้ สักพักหนึ่งเนาะผมก็ค่อนข้างที่จะ ยังไงเดีย ถ้าผมบอกว่าเขาบอกว่ามันสุดยอดใช่ไหม ถ้าเขาบอกว่ามันสุดยอด ผมก็บอกมันก็สุดยอดอะแต่ว่า มันสุดยอดบัดแต่มันสุดยอดแบบ ก็โอเคอย่างเงี้ยครับ เข้าใจไหมฮะ แต่ว่า โอเค ถ้าถามว่า มันดีกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นไหมผมยอมรับเลยว่ามันโอเคมากเลยครับ มันดีกว่าจริงๆ เราก็ สามารถ ดูได้ อย่างผมเนี่ยก็ ชอบอ่านการ์ตูนในเน็ตใช่ไหมก็ไปเลือกมาอย่างเงี้ยครับ ครับถ้าเกิดผมรู้สึกว่าจะไม่ลืมอะไรแล้วนะ Social Network ผมก็ไม่พูดถึงแล้วคนที่อยากจะได้คงก็ต้องเตรียมใจ อาจจะรู้วิธีการเล่นมาบ้างแล้ว ส่วน body มันก็โอเคครับทุกอย่างใช้ได้หมด และอ๋อใช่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 ผมจะให้ดูหนึ่งเรื่องเพลง สุดท้ายละเพลงอ่ะเป็นอะไรที่ โอเคมาก ถ้าไม่เสียบหูฟังย้ำเพราะหูฟังที่แถมมากับไอ้ Galaxy S เป็นอะไรที่แบบว่า พระเจ้าช่วยอ่ะ จริงๆอ่ะ มากๆ อ่ะลองดูสักเพลงหนึ่งอ่ะ มันก็เสียงใช้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดจะไปเปรียบเทียบกับ Sony Ericsson X10 ก็คงไม่ได้อ่ะ อันนี้คือสำหรับเสียงนะฮะ อันนี้ก็คือสำหรับเสียงเนาะ แล้วก็ ผมจะเปิด YouTube ให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกันว่ามันการเป็น High Def หน้าตาของการเป็น High Def เป็นอะไร บางคนอาจจะแบบ เออโอเค กูจะซื้อมือถือมาไว้ดู YouTube อย่างเดียว อันนี้วิทยุครับไม่ต้องสนใจ ลองดูYouTube เนาะ YouTube อยู่ที่ไหนวะ YouTube อยู่นี่ครับ YouTube ก็เป็นอะไรที่โอเคนะ โอเคมากๆเลยครับ เราก็ลองดูนะว่ามันมีอะไรบ้าง สมมติเราจะเข้าไปดูสักอันหนึ่งแล้วกัน
What's happening, guys? Guys, I just wanted you to know that you've won. For real, you've won a free laptop. Congratulations. You won. No, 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 no. You actually did win a free laptop. Just wait there. I'm gonna get my boy Fumbles here to run and get it for you. Go ahead and go get the laptop, Fumbles.
ความชัดนี่ ชัดเจนเลยครับ ย้ำถ้ามันเป็น HD
No, no, that video was of some contest. It got about 100,000 views this week. And you know, you'd think they deliver that laptop in some sort of box.
ทำไม ผนังคล้ายๆบ้านผม
They hold some sort of contest where you win a used laptop?
<laughs> โอ เค
What kind of shit is that? Hey, look, you've won a laptop. It's got Farmville and porn already on.
โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่าง YouTube เนาะ แล้วก็ มันก็อย่างเงี้ยครับ ก็คือไม่มีอะไรแล้วเนาะ แล้วก็ผมคิดว่าสำหรับคนที่จะตัดสินใจซื้อ Galaxy S5 ผมขอบอกว่าถ้าเกิดคุณมีตังค์ เหลืออีกสักนิดนึงอ่ะ หมายถึงว่าคุณมีตังค์เหลือนะ คุณเอาไป จัด iPhone เถอะ อันนี้ผมพูดตรงๆครับ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าโอเค คุณมีงบเท่านี้พอใจเท่านี้ คุณก็เอาเถอะครับ มันจะถามว่าถ้า10ดาว 10 ดาวถ้าไม่เปรียบเทียบกับ iPhone 10 ดาวผมให้ 9 เลยล่ะ แต่ถ้าเกิดเอามา compare กันอะ ผมว่ายังสู้ไม่ได้อะ ก็ถือว่ามันเป็นมือถือที่ มีราคาที่สูงนะครับ แล้วก็ โฆษณา propaganda เกินจริงอะ ผมเครื่องตรงนี้แหละซื้อมาแล้วมัน propaganda เกินจริง โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรก็ซื้อมาแล้ว แล้วก็ผมก็พยายามจะเล่นมันอย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับ ดีกว่าใช้มือถือตัวเก่า ซึ่งหน้าจอก็ เน่าไปเรียบร้อยละ โอเค ยังไงผมขอจบการ อัสบะเฮย รีวิวแบบ ไม่ได้เตรียมสคริปต์ไม่ได้เตรียมว่าจะพูดอะไรมาเลย ก็เสียงเล็กเข้าก็โอเคเนาะทุกอย่าง แล้วยังไงก็ ขอขอบคุณมากครับที่ฟัง รีวิวแบบงงๆครับสำหรับใครที่ตัดสินใจจะไปซื้อ Samsung Samsung ซุงเซ็ง ชั่งใจอีกนิดดีกว่าโทรมาถามผมว่ามีความรู้สึกยังไงแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่กูชอบ samsung โอเคครับเชิญตามสบาย samsung รักทุกคนอยู่แล้ว ขอบคุณครับ